อย่างที่บอกว่าในอดีตเลยคุณเชื่อในเรื่องของเอ่อเรื่องของการสื่อสารมากน้อยแค่ไหนนะครับนะเรามาดูไพ่ใบนี้กันนะครับ คุณได้การ์ดใบนี้ครับ เป็นรูปคนหนึ่งคนนะฮะแล้วก็เอาโลกนะครับนะมาแบกไว้ข้างหลังเนาะแล้วก็มีโซ่พันอยู่เหมือนคนแบกโลกแล้วแบบแก้ปัญหาไม่ได้อ่ะส่วนใหญ่บ้านสีแดงเด็กๆเลยใช้คำนี้เลยเด็กๆเลยอดีตเลยนะ no สน no care ไม่สนใจเลยครับนะเชื่อไหมไม่สนใจเลยดีกว่านะไม่ได้สนใจจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้แต่ไม่สนใจอ่ะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะดูให้ดีหน่อยอ่ะพูดให้เพราะพูดให้ดูดีก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่จริงๆลึกๆคุณแทบจะไม่เชื่อเรื่องของการมี sixth sense หรือวิญญาณเลยนะค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันจะมีจริงล่อคนอะไรจะติดต่อผีได้มันมีไหมเนี่ยหรือมันก็น่าจะมีแต่ก็ไม่คิดไม่ได้อะไรอ่ะเข้าใจไหมเฉยๆกลางๆวางๆทรงๆอ่ะประมาณนี้เนาะใช่หรือเปล่าพี่ตากล้วยทอดมันสุกเป็นแบบนี้ไหมคือมีอาการแบบไม่ได้เชื่ออะไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้สนใจอะไรมากๆยิ่งเด็กๆคือแบบก็เล่นไปตามเรื่องตามราวเขาว่ามีผีอ่ะก็กลัวผีเป็นเรื่องปกติแต่ก็ไม่เชื่อว่าคนเราจะสื่อสารหรือ sixth sense หรือถ้าไม่เชื่อเลยก็อาจจะเป็นลักษณะไม่ได้สนใจครับไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยอ่ะกลัวเชื่ออะไรอ่ะมันก็มีความเชื่อแหละแต่ก็คือไม่ได้สนใจอ่าใช้คำนี้ดีกว่านะถ้าไม่ได้สนใจเลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้มาคิดมากว่าจะต้องมีผีมีวิญญาณจะต้องมาสื่อสารมาคุยกับผีเพื่ออะไรไม่ได้สนใจไม่ได้คุยกับเจ้าไม่ได้คุยกับอะไรทั้งนั้นนะวันๆดูแต่ลิเกเออนะแบบนั้นนะฮะ ดูแต่ดำดงพอใจแล้วนะครับไม่สนใจไม่ได้สนใจแต่ถามว่ากลัวไหมเชื่อมันก็มีตามวาระเออก็กลัวผีบ้างนะเห็นบ้างหรืออะไรได้ยินเขามาบ้างแล้วก็เท่านั้นแต่คือไม่ได้สนใจนะน้องฟ้าบอกไม่เคยสนใจจริงๆอ่ะประมาณนั้นครับถ้าพูดให้สวยๆก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งพอใครถามก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะประมาณนี้นะฮะอ่ะเรามาดู <laughs> พี่น้องเรือรักกระดาษเรามาดูการ์ดใบที่สองนะครับนะนะการ์ดใบที่สองนะครับคุณเคยสัมผัสนะหรือว่ามีสื่อสารหรือว่ามี sixth sense เรื่องเกี่ยวกับสัมผัสวิญญาณได้หรือเปล่าเรามาดูกันสำหรับไพ่ใบนี้นะฮะนับหนึ่งนับสองนับสามคุณได้การ์ดใบนี้ครับ อืม ก็เหมือนเดิมครับคุณก็ยังรู้สึกว่าฉันจะมีหรอก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเราก็เคยสัมผัสได้แต่มันก็ยังลังเลว่าใช่หรือเปล่าบังเอิญไหมเนาะก็ยังมีความเชื่อแต่ทีเนี้ยมันดีกว่าเดิมคือคุณเลือกเชื่อเฉพาะบางบุคคลครับคุณเลือกเชื่อเฉพาะบางเหตุการณ์ครับคุณเคยเจอสถานการณ์ที่มันทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือขนลุกขนพองมาแล้วคุณเคยเจอสถานการณ์ที่มันทำให้อุ้ยมีจริงๆใช่เลยน่ากลัวอะไรเงี้ยคุณเคยเจอมาแล้วในสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ มันก็ไม่ได้ทุกครั้งมันก็แค่บางครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นคุณก็ยังสัมผัสได้เป็นครั้งครั้งคราวคราวมันไม่ใช่แบบสัมผัสได้ตลอดเวลาเหมือนบ้านสีฟ้าบ้านสีเหลืองหรือบ้านสีขาวแต่ว่าเราจะเป็นลักษณะที่แบบเออเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วขนลุกขนพองว่ะแม่งตรงใจกับเหตุการณ์นึง ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรือคุณอาจจะเชื่อเฉพาะบางบุคคลเออคนนี้จริงสัมผัสมาแล้วพิสูจน์มาแล้วคนนี้ใช่สื่อสารได้กับอีกคนนึง อืมไม่น่าจะใช่มั้งรู้มันแปลกๆนะเออคุณจะเป็นแบบนั้นครับถามว่าเชื่อในเรื่องของการมีลี้ลับไหมเชื่อแล้วแต่เชื่อเฉพาะบุคคลอีกนะไม่ได้เชื่อทั้งหมดบางคนก็ดูเหมือนแบบอืมยังไงก็ไม่รู้หรือตัวคุณเองเข้าไปในเหตุการณ์เออเหตุการณ์ครั้งนี้ใช่ใช่ใช่มันเหลือเชื่อจริงๆนะกับเหตุการณ์กับอีกครั้งนึงอืมบังเอิญหรือเปล่ามันอาจจะบังเอิญก็ได้อะไรคิดไปเองหรือเปล่ามันอาจจะเป็นแบบนั้นนะลักษณะแบบนั้นมันอาจจะไม่ได้แบบ ทุกเหตุการณ์เราเชื่อหมดมันแค่เชื่อบางเรื่องบางเหตุการณ์เท่านั้นแน่เออน้องฟ้าบอกใช่เลยเลือกเชื่อบางเหตุการณ์จริงๆนะพี่ตาบอกว่าถูกต้องเชื่อบางครั้งแล้วก็เชื่อแค่บางคนเป็นแบบนั้นนะฮะเป็นแบบนั้นนะบ้านสีแดงจะเป็นลักษณะที่แบบพอคนนี้มาพูด ไม่ใช่แล้วหรือว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วคนที่ไปกับเราบอกเนี่ยผีบอกว่าอย่างงี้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 เนี่ยที่ตกมาเป็นผีอืมฉันว่าบังเอิญนะมันเป็นอย่างนั้นนะฮะเออมันเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะส่วนใหญ่ก็จะมีความความความเป็นตัวของตัวเองพอสมควรเนี่ยเพราะนั้นถามว่า sixth sense คุณอดีตคุณเคยเจอไหมคุณอยู่ในเหตุการณ์เลยจ้าคุณได้สัมผัสตรงๆเลยจ้าบางครั้งรู้สึกเลยว่ามีคนมาจับมาแตะมาต้องบางครั้งรู้สึกลมหายใจลดต้นคอบางครั้งขนลุกซู่ในเหตุการณ์บางอย่างแบบนั้นเลยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเออ ใช่ใช่ไหมนะทีนี้เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายของบ้านสีแดงครับว่า Sixth Sense ตอนนี้นะ Sixth Sense อะไรนะที่เรามีตอนนี้มาดูกันนะครับ Sixth Sense อะไรที่เรามีในตอนนี้เรามาดูกันนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมเออนับหนึ่ง นับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ไว้
No.
เป็นไพ่เด็กผู้ชายแล้วมีเด็กผู้หญิงขี่คอจ้ะคุณ บอกเลยครับว่าณปัจจุบันบ้านสีแดงคุณอยู่กับผี คุณอยู่กับผีอ่ะเออมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับผีในปัจจุบันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีผีมาอยู่ด้วยกับคุณแน่ๆนะไม่ว่าจะเป็นผีกุมารที่เพิ่งเอามาเลี้ยงหรืออาจจะมีคุณพ่อคุณแม่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานนะหรือคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณยายอากงอาม่าอาอึ้มอาซอเพิ่งเสียชีวิตคนที่เคยผูกพันไปด้วยนะอยู่กับเราด้วยหรือว่าคุณเคยผ่านความตายหรือว่าคุณเคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำแท้งนะบอกได้เลยว่ามีดวงวิญญาณอยู่กับคุณและเกาะไปไหนไปด้วยกันตลอดเลยจ้า น่ากลัวดูดีอยู่กับคุณเลยจ้า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบ้านสีแดงทั้งหลาย ตอนนี้นะคุณอาจจะสัมผัสได้มากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าคุณมีความเกี่ยวข้องกับผีสางนางไม้นะหรือว่าเกี่ยวข้องกับลี้ลับมากเลยแล้วนะตอนนี้คุณเชื่อสุดหัวใจเลยว่าผีมีจริงนะคุณสัมผัสได้เลยนะครับแล้วก็รู้สึกได้เลยแล้วบางครั้งคุณก็รู้สึกเลยว่ารอบๆตัวเรามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆนะไม่ว่าจะเป็นเสียงกุกกุกกะกักกะกักกุกกุกนะหรือเรารู้สึกขนลุกทุกครั้งเวลาเราไปวัดหรือเรามีอาการแปลกๆออกมาทุกครั้งที่เราไปร่วมพิธีอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๋ฉันมีอาการอะไรเนาะนะครับประมาณนี้นะครับนะบางคนไม่มีอาการก็ได้แต่ว่าอาจจะมีแบบว่าบรรพบุรุษเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่เกินสามปีนะนะเขามาอยู่ด้วยนะครับนะมาขอส่วนบุญบ้างละหรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายห่วงมากๆนะห่วงเรามากๆถึงขนาดกระโดดเกาะคอไปด้วยเลยนะฮะประมาณนั้นนะครับอ่ะลองพิมพ์กันเข้ามาว่าจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วลองดูนะฮะก็บอกได้เลยนะครับว่าอาจจะมีใครสักคนที่ เพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นานแล้วเขามาเกาะแกะอยู่กับคุณด้วยตอนนี้คุณอยู่กับผีนะพี่ตาก็เลยทอดปันสุขนะน้องฟ้าสุภารดาอยู่กับผีแล้วที่บ้านเรือนไทยที่รื้อไปพี่บอกแล้วว่าเขาไม่มีที่อยู่เขาต้องมาอยู่ในบ้านหนู เห็นไหมล่ะเออนะบอกได้เลยนะครับว่าอาจจะมีดวงวิญญาณอยู่คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณเสียไปไม่เกินสามปีนี่แหละเขาอยู่กับคุณด้วยความเป็นห่วงนะหรือว่าคุณอาจจะมีวิญญาณที่แบบเคยทำแท้งไปมาอยู่กับคุณด้วยตลอดอะไรเงี้ยฮะเพราะนั้นชีวิตของคุณอยู่กับอยู่กับบริวารไอ้อยู่กับผีนะจ๊ะอยู่กับผีนะคุณ นะอยู่กับผีนะอันนั้นซิกเซนของคุณหลังจากนี้ไปคุณจะขนลุกได้ง่ายขึ้นสัมผัสจากทางร่างกายได้ง่ายขึ้นหมายถึงว่าเราจะรู้สึกขนขนลุกผิดปกตินะบางทีอยู่ๆก็ขนลุกผึ่งขึ้นมาหรือมีพูดเรื่องราวลี้ลับอะไรคุณรู้สึกขนลุกสู้ขึ้นมาทันทีเลยคุณรู้โอ้โหของแท้เว้ยใช่หรืออยู่ในงานพิธีหรือว่าไปงานบวชใครแล้วคุณรู้สึกพึ่งขนลุกขึ้นมาเป็นไปได้นะครับใช้คำว่าเป็นไปได้เนาะอืมนะครับประมาณนี้นะพี่นายบอกจริงค่ะเคยเจอจริงนะฮะน้องฟ้าบอกว่ามีมาสัมผัสที่ก้นไว้แต่ไม่กล้าบอกวิอู้ แต่พอเล่าเจอผีเหมือนกันผีจับก้นนั่นไงเห็นไหมอืมอ้าวน้องยุ้ยบอกมาไม่ทันโอ้ไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้สนุกสนุกดูย้อนหลังได้นะครับพี่พรพันธ์บอกว่าจริงเนี่ยเจต้าบอกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเจอกับตัวเห็นไหมอยู่กันหลายๆคนอยู่กันหลายๆตนอบอุ่นดีเออ ทำเป็นพูดดีไปเถอะทำเป็นพูดดีไปเถอะเนี่ยอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้า sixth sense อะไรของคุณตอนนี้คือระบบสัมผัสนะบ้านสีแดงนะครับเป็นระบบสัมผัสนะหมายถึงว่าเราจะขนลุกหรือว่ามีการสัมผัสตามร่างกายมากกว่าที่อื่นเนี่ยมากกว่าการมองเห็นมากกว่าการได้ยินมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกมีอะไรมาสัมผัสตัวเราหรือเราขนลุกหรือเรารู้สึกอะไรบางอย่างกับร่างกายเนื้อหนังมังสาของเราอะไรแบบนี้ฮะนะประมาณนั้นครับ